นี่ยิ่งข่าวล่ำข่าวลือพี่ก็ไม่กล้านำเสนอก่อนหน้านี้นะว่าทหารในปราสาทตาควายอ่ะอันนี้บังเอิญเป็นคุยนอกจอเขาล่ำลือกันว่าตอนนี้เนี่ยมีส่งเสียงเรียกร้องทหารไทยว่าช่วยด้วยช่วยด้วยไม่กล้าออกจากปราสาท
อ๋อ
ทหารไปวางกับระเบิดไว้เต็มรอบปราสาทตาควาย
คือมันมีกระแสข่าวว่าพอทหารไทยเนี่ยค่ะ เราถอยออกมา
อืม
อัน อันนี้กระแสข่าวนะคะ ไม่มีใครยืนยันว่าจริงหรือไม่จริง
แต่มันก็มีภาพยังไง
เราถอยออกมา ห้าร้อย เมตร เพื่อให้เขาว่าเก็บศพ ปรากฏว่าเขาอ่ะไม่เก็บศพ แล้วแทนที่เขาจะเข้าไปเพื่อเก็บศพ เขาเข้าไปวางทุ่นระเบิด เสร็จแล้วพอวางเสร็จ ตัวเองก็ออกไม่ได้ เพราะไม่รู้ว่าตรงไหนมันมีทุ่นระเบิดบ้าง
มันคนละหน่วย
ก็คือขังอยู่ข้างในนั้น ก็คืออยู่ในพื้นที่ตรงนั้น คุณผู้ชมคงนึกภาพออก
อันนี้มันไม่ยืนยันไง
แล้วสิ่งที่ทำก็คือตะโกนออกมา ขอให้ทหารไทยเอาข้าวไปให้กิน
หิวข้าว
ช่วยด้วยหน่อย ใช่ ออกไม่ได้
แล้วข่าวไอ้นี่มันไม่ยืนยันไม่มีใครแถลงซึ่งผมก็ไม่กล้ายืนยันในรายการที่เป็นทางการอย่างเรื่องเล่าก็ไม่กล้าพูดเด็ดขาดเลยแต่เนื่องจากเป็นกรรมกรข่าวคุยนอกจอซึ่งมีภาระทางใจกับสองพ่อลูกเนี่ยอ่าเขาลือกันถึงขนาดอะไรรู้ไหมทหารไทยซึ่งอยู่ประจำการในละแวกนั้นถูกไหมอ่าทอดไข่เจียวน้องทอดไข่เจียวผลปรากฏว่าทหารกัมพูชาในตัวปราสาทตาควายแทบตายหิวก็หิวมาทอดไข่เจียวแล้วกลิ่นเนี่ยไข่เจียวน้อง
มันหอมนะ
เออนี่ขาดหมูปิ้งอีกอย่าง
อืม
ถ้าได้หมูปิ้งนี่จบ
ยั่วๆเลย
พี่รับรองว่าจะยอมฝากกับระเบิดออกมาแน่นอนอันนี้เขาล่ำลือกันนะไข่เจียวเนี่ยไหนอ่าพี่ยุทธขอนี่ซีรีส์เขากระโดงใจเย็นนิดนึงเอาทีละเรื่องขอกรณีนี้ก่อนกรณีสองพ่อลูกเนี่ยน้องคือหวานกับอเมริกาจนหน้าหน้าโกรธแทนจีนนะไม่รักษานี่เห็นไหมน้องดูภาพนี้โพสต์เองหลังจากที่อเมริกาเข้ามาแทรกแซงโดยทรัมป์ขู่เรื่องภาษี
จำได้ค่ะ โพสต์นั้น
คือน้องคิดดูอีกเหมือนกันสมมติว่าเป็นคุณภูมิธรรมแล้วไปยืมแบบนี้กับทรัมป์เนี่ยป่านนี้จะเป็นยังไงเนี่ยฮะดูประจอประแจไหมดูตาเนี่ยนะดูเนี่ยน้องฮะคือ
จับมือแบบเขาไหมคะ
ไม่
ไม่ยุเป็นทรัมป์หนูจะเป็นกัมพูชา
เอ่อทำว่าก็ถ่ายรูปของเขาไปนะยิ้มอ่ะ
เออ
ใช่ไหม ดู
ค่ะ
อ่ะน้องนึกดูเถอะเขาเป็นคนแสดงออกเยอะอะฮุนเซนนะ
ปกติไม่ค่อยเห็นยิ้มนะคะ
ฮะแล้วดูดิ
มีแต่หน้าเครียดบัญชาการกองทัพ
คือภาพนี้เนี่ยเก็บเอาไว้เลยคือมีความประจอประแจ๋นึกออกใช่ไหม เออจริงๆจะใช้คำอีกคำหนึ่งก็ได้นะแต่มันดูจะเกินไปนิดหน่อย
<coughs> คำว่าอะไร
<laughs> ไหนปั่นเอาผมไม่ได้ปั่นผมว่าไปตามเนื้อผ้าเลย อ่าเมื่อคืนนี้คุณดังพันกร อ่าอันนี้ท่านผู้ชมแจ้งพิกัดเข้ามา ผมก็เลยต้องนำเสนอสักนิดหนึ่ง อ่าส่วนประเด็นอ่าอ่าเดี่ยวของโน้ตอุดม ยังติดต่อทีมงานโน้ตไม่ได้เลย ชื่ออะไรนะ เอ๊ะดูอยู่ไหม อ่าปลดล็อกให้หน่อยเด็
<laughs>
เดี๋ยว เดี๋ยวกลัวปลิว ไอ้พูดเรื่องทูตหมอบีนะ
เดี๋ยว สิบสาม เมื่อ สอง ปีก่อน พี่โน้ต ตอนนี้คนแซวว่าพี่โน้ตมาก่อนการนะคะ อืม
มาก่อนกันหรือถูกหลอกมาก่อน ฮะ อ่าอ่านี่เธอ ดูอยู่ไหม
เหมือนตอนสบู่หมอปลาย <laughs> ที่พี่โน้ตบอกว่า อย่างงี้งี้งี้แล้วซื้อไหม ซื้อ <laughs>